ทุ่มครึ่ง วันนี้แสง แสงบ่จ้า รู้สึกตะเว็นจะลับขอบฟ้า ลับขอบ ขอบภูเขา พระอาทิตย์ไม่ตกดิน พระอาทิตย์ไปบังอยู่ภูเขา ภูเขาลูกหนึ่งที่อยู่หลังบ้านนี่แหละ แล้วเขาก็หายไป บ่รู้เขาไปไส บ่ตกดินนะ พระอาทิตย์บ่ตกดินเชื่อข้อยบ่ <laughs> มีแสงรำไร มื้อนี้มีไฟไหม้เนาะ มีไฟไหม้ ท้องฟ้าก็เป็นสีดำตอนประมาณบ่ายๆ มีไฟไหม้ป่า เนี่ยมันเพิ่งจะสว่าง มันเพิ่งจะจ้า ตอนบ่ายๆบ่ายแก่ๆอะท้องฟ้าแบบมืดครึ้ม นึกว่ามันมีเมฆบ่แม่นเนาะ เฮลิคอปเตอร์บินว่อนเลยอะ ยิ่งกว่าข่าวเครื่องบิน เครื่องบิน เครื่องบินหยังฮึ เครื่องบินตกหลุมอากาศบ่แม่นบ่ ข่าวเห็นข่าวต่างประเทศนะ เห็นข่าวต่างประเทศ ข่าวมาจากเมืองไทยโดนๆจะเห็นนะ ข่าวต่างประเทศที่มาจากเมืองไทยอะ เดือนละเทื่อ <laughs> หรือสองเดือนเทื่ออิหยังประมาณเนี้ย ข่าวต่างประเทศนั่นนะ จะบ่ค่อย จะบ่ค่อยมีข่าวจากประเทศไทย พี่นา สวัสดีค่ะ อยู่อะไรค่อยจะนอนแล้ว เพิ่งจะสามทุ่มเอง นอนอีหยังแต่หัวเว็นแท้ มีไฟไหม้นะวันนี้พี่นา ท้องฟ้ามืดครึ้มไปหมดเลย ตกใจหมดนึกว่ามีเมฆ <laughs> สวัสดีค่ะ เพิ่งจะ เพิ่งจะจางๆอ่ะ เพิ่งจะหายหายไปอ่ะ ท้องฟ้าเพิ่งจะ เพิ่งจะใสอ่ะ มืดแบบดำปิ๊ดปี๋เลยอ่ะ ทั้งรถดับเพลิงทั้ง โอ้ยทุกอำเภอทุกจังหวัดเลยแม่งวิ่งกันว่อนเลยอ่ะ เฮลิคอปเตอร์นี่แบบ อื้อหือกระหึ่มเลย ไม่รู้ไหม้ตรงไหน ถ้าเข้า ถ้าเข้าช่วงซัมเมอร์เนาะ ข่าวฮิตข่าวฮอตก็จะเป็นข่าวไฟไหม้นี่แหละ ถ้าแบบมีลมๆมาหน่อยเนี่ยเตรียมตัวเลย พี่นาทำงานไหมเนี่ย ทำไมนอนไวจัง จะเข้างานตีห้าแต่ออกจากบ้านตีสี่อ๋อออกออกออก <laughs> อาศัยรถใช่ไหม <laughs> อาศัยรถไปใช่ไหมเนี่ย ติดรถไปว่างั้นเถอะ <laughs> มีมีเพื่อนที่ทำงานอ่ะ แกท่องแกเข้างานเจ็ดโมงครึ่งอ่ะ แกมาตั้งแต่ตีห้า <laughs> เห็นแกนอนอยู่ห้องห้องพักเจ้าหน้าที่อ่ะ เอ้าทำไมแกมานอนนี่ทุกวันเลยอ่ะ <laughs> นึกว่าอยู่กะดึก แกบอกแกติดรถแฟนมา เบื่อ ใช่ หน้าร้อนน่ะ แล้วถ้าถ้าสมมติว่าอากาศที่แบบมีลมเนาะ ไปไวมากเลยอ่ะ แล้วป่า ป่าสนเป็นเป็นไม้ที่แบบติดติดฟืนอะติดติดไฟ เป็นเป็นฟืนได้ดีอะเนาะ เป็นฟืนดีมากๆเลยอะ จิเลต เอาแบตหมด <laughs> ยี่สิบพะนะเอาบางหันก็ยังเต็มอยู่ไปแล้วโทรศัพท์ข่อย จิ้งหรีดหยุดบ่มื้อเนี่ย วันนี้วันวิสาบ่วันวิสาแม่นบ่ วันหยุดแม่นบ่เนี่ยเฮ็ดงานบ่ ทำงานไหมเนี่ย เปื่อยบ่เปื่อยบ่ <laughs> เปื่อยบ่ มีสิทธิ์เปื่อยด้วยเหรอ มีคอมเมนต์มีคอมเมนต์มีมีคอมเมนต์มาบอกว่า ถ่ายอะไรมาก็ไม่รู้ ดูก็ไม่ได้ ลายตา อุตส่าห์เข้ามาดูดูก็ไม่จบ <laughs> คอนคอมเมนต์นะเนี่ยคอมเมนต์ จีรีดมิวสิกสวัสดีค่ะจากพี่นา เลิกกี่โมงอ่ะ เข้าตีห้าเลิกเลิกกี่โมงอ่ะพี่นา แล้วขากลับล่ะ รอแฟนรับไหมหรือว่ากลับเอง กลับเองใช่ไหม กี่องศาตอนเนี้ย กี่องศาพี่นาตอนเนี้ย นอนไม่หลับหรอกดูสภาพอากาศเนี่ยน่าออกไปปูไปกางเต็นท์นอนข้างนอกอ่ะอากาศหนาวๆเนาะข้างนอกหนาวนะ ตอนกลางคืนขึ้นมาศูนย์อีกแล้วอ่ะตอนกลางวันมีแดดก็โอเคอยู่นะ แต่ตอนกลางคืนน่ะเหมือนเดิม ศูนย์ศูนย์ถึงลบหนึ่งลบหนึ่งลบสองประมาณเนี้ย ตีห้าถึงบ่ายสามรอแฟน <laughs> โอ้ยประหยัดจังเลยบ้านนี้ <laughs> มีมีรถประจำตัวใช่ไหมมีรถประจำตำแหน่งใช่ไหม โอ้ยคักแท้นอ มีรถประจำตำแหน่งด้วย ยี่สิบสี่เวอร์แล้วพี่นาจริงอ่ะวันนี้เหรอ โอ้ยไม่ถึงหรอก ถึงเหรอยี่สิบสี่ภาคใต้ไม่น่าถึงนะ ป๊าดยี่สิบสี่ ทางนี้เพิ่งจะขึ้นมาจากศูนย์ปีนเกือบตาย <laughs> ปีนขึ้นศูนย์เกือบตาย หลังบ้านน่ะดูไม่ได้เลยตอนเนี้ยไงง่องเลยอ่ะ ไถไถทั้งไถทั้งคาด ประกาศเลยอ่ะห้ามซักผ้าหนึ่งวัน <laughs> ไงง่องเลยข้างหลัง ไม่ได้ประหยัด แต่ขับรถไม่เป็น แถมรถบัสก็ไม่มี โอ้ยค่อยว่าค่อยอยู่บ้านนอกแล้วนะ มีนอกกว่าค่อยอีกบ่ ไม่ไม่มีสักสายวิ่งผ่านเลยเหรอ แบบ ยังไงล่ะ ปั่นจักรยานไปทิ้งไว้แถวสักที่อะไรประมาณนี้ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเหรอพี่นา มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆ ทางนี้ร้อนมาก ร้อนแล้ว โอ้ยมันถึงยี่สิบสี่เลยเหรอ ยี่สิบสี่นี่มันกรกฎาเลยนะ พฤษภามิถุนามิถุนา วันที่ยี่สิบวันที่สิบสองเนาะวันที่สิบสองวันที่สิบสองเด็กเด็กปิดเทอม สิบสองหรือยี่สิบสองเนี่ยจำไม่ได้ สิบสองหรือเปล่าเดือนหน้า ฉลองซัมเมอร์วันที่เท่าไหร่ยังไม่ได้ดูปฏิทินเลย โอ้ยี่สิบสี่นี่แบบ ซัมเมอร์แบบเป็นทางการเลยนะน่ะ ทางเนี้ย ฉลองซัมเมอร์ยังต้องใส่เสื้อกันหนาวเลยพี่นา คนไทยนะไม่ใช่ฝรั่งฝรั่งเขาก็แบบสบายๆเนาะ เนี่ยบรรยากาศสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยเขาเดินเข้าป่ากันอะ เดินออกกำลังกายจูงหมูจูงหมาจูงม้า เลิกค่ำๆเลิก สี่โมงห้าโมงเนาะ กว่าจะแล้วแรง แล้วแรงแล้วก็เดินออกกำลังกาย <laughs> ยายสุ <laughs> มาอย่างลงและบ่ ปิดเวทีและบ่ เจ็ดกิโลบ้านติดทางหลวงเขาอ๋อ เพราะไม่มีคนนั่งใช่ใช่ทางนี้ก็เหมือนกัน ทางนี้ก็เหมือนกันที่ติดทางหลวงอ่ะ แล้วรถเมล์ก็เปลี่ยนสายรถเมล์เขาจะขออ่าสมมติว่าป้ายไหนที่มีมีเด็กเนาะมีเด็กไปโรงเรียนเขาจะขอมีรถเมล์มีรถเมล์มีป้ายรถเมล์จอด สองคนหรือสามคนนี่แหละ ทำเรื่องเข้าไปขอที่เทศบาล ให้ให้รถเมล์จอดอ่ะ มีมีดึกสุดประมาณตีห้ามั้งตีห้าตีห้าแล้วก็ไป รอบรอบแปดโมงไหมเจ็ดโมงหรือแปดโมงส่วนมากเขาเขาขึ้นรถไฟไปอ่ะพี่นามีรถไฟจอดอยู่นะ เยซูจะลงไปเนี่ย ส่วนมากก็เอารถไปจอดตากแดดไว้อ่ะขึ้นรถไฟไปอ่ะ ทางนี้คนขึ้นรถไฟหมดใช่ ทำงานในเมืองอ่ะส่วนมากก็ขึ้นรถไฟนะ ไปรถไฟเยอะ แล้วก็ไปจอดตากแดดไว้อะ ตรงสถานีรถไฟอะ รถจอดเป็นแถวเลย หน้าหนาวอะ สงสารหน้าหนาวอะ จอด หิมะตกหนักๆเนาะ ขามาทำงานมาเหนื่อยๆแล้วมากวาดหิมะออกจากรถ โอ้ เห็นสภาพแล้ว เหมือนกันเลย ขึ้นรถไฟ ประหยัดกว่ากันเยอะเลยนะ ซื้อบัตรเป็นเดือนนะเนาะ ซื้อตั๋วเป็นเดือน คิดบวกบวกลบค่า ค่าน้ำมันแล้วอ่ะ แบบคิดว่าโอเคเลยอ่ะ สุดยอด มีมีมีสถานีจอดไหม ของพี่นามีไหม แอดซูสวัสดีค่ะ จากพี่นา เพิ่นร้องเพลงอยู่จ้า เพิ่นร้องเพลงอยู่ ท่านละพากันลงอยู่ <laughs> ว่าจะลง ว่าจะลงสักห้าทุ่ม ขึ้น ขึ้นบ้านสบายสไตล์สู่ดีเคกับขึ้นบ้านพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ ขึ้นร้องเพลงทุกมือ ร้องทุกวัน <laughs> ตอนเช้าก็ร้องนะพี่นาก่อนไปทำงานน่ะ ตอนนี้ไปรับแฮมแซนไง ไปรับแฮมแซนอีไป stand-in สี่โมงสี่โมงกว่าๆเนาะก่อนที่เขาจะไปเนี่ย เขาตื่นสายกันไง เจ้าของบ้านนะเขาตื่นสาย แล้วก็ไปทำกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาล <laughs> เหมาทั้งอาทิตย์เลย เลิกสี่โมง เข้าสี่โมงเช้า แต่พูดถึงถ้าถ้าไม่ถ้าไม่น่าเกลียดเนาะถ้าคิดว่าคืออะไรอ่ะ คือคือเราไม่ได้ทำงานน่ะ จะไปสแตมป์เจ็ดโมงเขียนตารางงานในคอมอ่ะกรอกกรอกเวลานะ อายอ่ะ อายกรอก <laughs> พี่ปั่นจักรยานไปแป๊บเดียว แต่ถ้าเข้างาน เข้าเกินไปกับป้ากับปัวดีกว่า <laughs> ไกลไหม ไกลไหมจากบ้านไปที่ทำงาน หน้าร้อนปั่นจักรยานก็โอเคอยู่นะ แต่อยู่นี่เดินเอาอะเช้าเกิน อ๋อ ฝรั่งฝรั่งเขาเอานะพี่นา เขาไปแต้มเอาเจ็ดโมงแปดโมงเงี้ยเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงอะเริ่มงานสี่โมงอ่ะโอ้ยค่อยละอาย แล้วก็กินข้าวอยู่ที่บ้านเขาแหละ ไปโรงพยาบาลมาก็กลับมาก็มากินข้าวกินกาแฟแล้วก็กลับบ้านแค่นี้เอง ไปหัดเดินเดินในน้ำอ่ะ หัดเดินในน้ำอ่ะกายภาพบำบัดอ่ะเหมือนม้าเห็นไหมพี่พี่นาเคยเห็นไหมม้าที่เขาเอาไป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 หัดเดินอ่ะทำกายภาพ เจ็ดโล โอ้ จักรยานไฟฟ้าสิบนาทีถึงก็โอเค ถ้าถ้าจักรยานไฟฟ้านะ นึกว่าจักรยานปั่นธรรมดา เขาใช้แต่ไฟฟ้าเลยพี่นาตอนเนี้ย รับอาทิตย์หนึ่ง รับของแฮมเชียนอาทิตย์หนึ่งนะ สบายเลยอะตื่นสายได้ ร้องเพลงเฉยเลยอะ <laughs> ออกบ้านเก้าโมง แต่ตอนเย็นบางวันก็เกือบห้าโมงไงนะ แต่ก็ไม่ได้นี่หรอกแบบเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณนั้นแหละ หักลบกบหนี้ประมาณไม่เกินห้าโมงอ่ะไม่เกินห้าโมงเย็นสิบเจ็ดนาฬิกา รับเจ้าเดียวเนี่ยเจ้าเดียวแค่อาทิตย์เดียวทำกายภาพ ทำกายภาพอย่างเดียว เปลี่ยนบรรยากาศอ่ะ เปลี่ยนบรรยากาศ อยู่แต่บ้านพักคนชรา เปลี่ยนบรรยากาศมั่ง อ้าวแบตค่อยจะหมด ค่อยว่าเต็มอยู่แล้วนะเนี่ย ชาร์จมาเต็มทำไมมันบอกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ โมเปียดแฟนไม่ให้ขับ ค่อยไปปรับความเร็วเจ็ดสิบจะบ้าเหรอ โมเปียดเขาแค่สามสิบไม่ใช่เหรอ กลัวตำรวจจับ <laughs> ตำรวจจะงาบคอเอาหน่อยสิ ตำรวจไม่เห็นนะ เพื่อนบ้านเห็นนะ เพื่อนบ้านโทรบอกตำรวจเลยนะ เอาจริงๆบ้านเนี้ยไม่มีหรอกตำรวจน่ะ มีแต่คนแถวนี้แหละโทรไปหาตำรวจ โหถ้าเจ็ดสิบนี่มันวิ่งบนถนนหลวงแล้ว รถยนต์แล้ว ตายตายใครพาทำเนี่ย เนี่ยป้าอยู่หน้าบ้านเนี่ยสี่สิบเอง เด็กพวกวัยรุ่นเขาขับขับขับแมงกะไซวิบากเนาะ ร้อย ร้อยเลยนะ <laughs> บืนบืนบืน บืนมานี่แบบโอ้โห มันจะรีบไปไหนเลยอะ สามสิบมันช้าก็รู้อยู่มันช้า แต่พูดถึงมันก็ มันก็บิดไม่ไปแล้วนะ มันบิดไม่ขึ้นแล้วนะ ค่อยเอาความรู้เก่ามาปรับ <laughs> สกอยเก่า <laughs> โอ้ยโดนปรับไม่คุ้มเด้อ <laughs> สกอยอ่ะโดนปรับไม่คุ้มเด้อ สวัสดี สิบแปด ล้านดวงใจค่ะ มีใครอยู่บ้างเอ่ย มีพี่นาคนเดียวเนี่ยนะ พี่นาเอารถมาจอดเยอะจังตั้ง สิบแปด คันน่ะ เอารถพ่วงมาเหรอ ผัวซ่อนกุญแจหาไม่เจอ <laughs> คือคิดแล้วไง บวกลบคูณหารแล้วไม่คุ้ม เอาไปซ่อนดีกว่า โอ้ยมันบิดไม่ขึ้นหรอก มันก็ได้แค่สามสิบนั่นแหละความเร็ว มันจะขึ้นอยู่เหรอ ไม่ขึ้นนะพี่นา ลองบิดอยู่นะ สี่สิบห้าสิบยังไม่ขึ้นเลย ได้เจ็ดสิบเลยเหรอ เดี๋ยวจะไปลองบิดใหม่เดี๋ยว ขึ้นเนินยังไม่ขึ้น ยังไม่อยากจะขึ้นเลย ความเร็วนั่น ฝรั่งบ้านนี้เป็น เป็นแบบแพ้อากาศ แพ้ฝุ่น ฝุ่นแบบ อื้อหือ ไม่อยากจะคุย <laughs> อยากให้ไปดูสภาพหลังบ้านตอนนี้ ไงง่องเลยค่ะ เปลี่ยนตรง ตรงหัวตัวเครื่อง เปลี่ยนได้เหรอ เปลี่ยนได้เหรอพี่นา ทำเองเหรอ ทำเองใช่ไหม ให้ช่างทำเขาคงไม่ร่วมมือด้วยมั้ง ถ้าทำเองอะโอเค ไม่รู้อะ ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยไปปรับ ไม่ ไม่เคยไปแต่งอะไรนะ มันได้แค่นั้นก็คือแค่นั้น แล้วไป แล้ว แล้ว แล้วไปเถียงเขาไม่ได้นะพี่นา ฉันอยากได้สักห้าสิบเงี้ยได้ไหมเงี้ยไม่ได้เลยนะ เอาเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ เคยแล้วไง บอกว่าเนี่ย บิด บิดขึ้นมาสักห้าสิบได้ไหม มันช้ามากเลยเนาะ สามสิบ ปั่นจักรยานยังแซงเลยอ่ะ เขาบอกไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาน่ะ เขาเป็นคนรับผิดชอบ ลูกชายทำให้ โอ้ยเนาะ <laughs> ลูกชายทำให้ป่ะนะ หนไอกะออกกะแอกอย่าง ถ้าเป็นบ้านเรา ถ้าเป็นบ้านเราเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ไอ ไอแห้งอ่ะ ไอ ไอไม่มี ไม่มีอะไรออกมาน่ะ ไอรำคาญน่ะ น่าเบื่อน่ะ ไอ ไอน่าเบื่อ <coughs> อย่างเงี้ย ทั้งคืนเลยอ่ะ จักรยานปั่นยี่สิบ <laughs> <laughs> อันนี้คือจักรยานธรรมดาใช่ไหม จักรยานอะไร ถ้าสมมติว่าภูมิแพ้เนาะลักษณะคนเป็นภูมิแพ้น่ะ ถ้าสมมติว่าไอไอแล้วแบบอ่ามีเสลดมีอะไรออกมาเนี่ยมันมันจะโอเคนะ มันจะแบบมันจะโล่งเนาะแล้วไอแห้งๆอย่างเงี้ยไอแบบไอแบบน่ารำคาญอะ <coughs> อะไรอย่างเงี้ยรำคาญ <laughs> น่ารำคาญมากเลยอ่ะ เคยเจอที่ทำงานมาเจอที่บ้านอีกโอ้ก็จะบ้าตาย รู้ว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้ยังจะไปทำอีก จักรยานไฟฟ้า โอเค <laughs> ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้เสียงดังฟังชัดเลย อยู่คนละห้องยังเสียงดังขนาดเนี้ย <laughs> อยู่ใกล้ๆกันนึกว่าเถียงกัน คุยกันธรรมดานะนึกว่าเถียงกัน ด้วยด้วยความเคยชิน <laughs> ด้วยความเคยชิน เวลาพูดกับคนแก่เนาะเขาก็ไม่ค่อยได้ยินเนาะพูดเบาๆนี่แหละโอ้ยพูดธรรมดานี่แหละแต่เหมือนเหมือนตะคอกใส่ <laughs> เหมือนตะคอกใส่กันเลยอะจะสี่ทุ่มแล้วอะพี่นาไปนอนเลยเด้อไม่ต้องห่วงฉันเด้อไม่ต้องห่วงฉัน <laughs> เดี๋ยวแบตก็หมด เดี๋ยวแบตหมดก็ไป ไปแล้วโอเคค่ะ นัดอินนัทฝันดีนะคะ คุณนัทค่ะพี่นา ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ลืมถามเลยพี่นากลับไทยไหมเนี่ย ได้กลับไทยไหมปีเนี้ยเนี่ยถ้าไม่เกรงใจเนี่ยเอาเอาเต็นท์ไปกางข้างนอกเนี่ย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 ลานสนามกอล์ฟหน้าบ้านน่ะสบายเลยนะเนี่ย อากาศแบบ อากาศแบบต้องนอนเต็นท์น่ะ ต้องนอนเต็นท์แบบอุ่นๆเลยอ่ะกลับหลังปีใหม่ค่ะ หลังปีใหม่ ปีนี้เหรอ ปีไหนพี่นาเพิ่งมาใช่ไหมเนี่ย ปีนี้เพิ่งมาใช่ไหม กับคนเดียวบ่บินเดียวบ่อ้าไอเหมียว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 ใครเนี่ยไอเหมียวใครไอเหมียวใครตุ้งแตงตุ้งแตงตุ้งแตงไปแล้วนุ่นสิบห้ามกราหกห้าอ๋อหกห้านี่มันหกอะไรแล้ว ปีนี้หกอะไรหกเจ็ดบ่แม่นบ่แม่นบ่หกเจ็ดสามปีแล้ว <laughs> จำผิดหรือเปล่า หกแปด <laughs> โอเค หกแปด ไปนอนได้ <laughs> โอ้ยนอ โอเค ก็คือฉลองคริสต์มาสก่อนใช่ไหมที่นี่ ปีใหม่ เขียนผิด <laughs> สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบห้า <laughs> อันนี้คือคริสตศักราชใช่ไหม <laughs> สองพัน ฝรั่งถามว่า ฝรั่งถามว่าประเทศไทยอะบ้าไปแล้ว สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณว่าประเทศไทยอ่ะอยู่ อยู่ เขาเรียกอะไรนะ อยู่โลกอนาคตใช่ไหม <laughs> เขาคิดว่าเป็น เป็นคริสตศักราชไง ของเรามันเป็นพุทธใช่ไหมล่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย เขาบอกว่าประเทศเธอน่ะเป็นประเทศ เป็นเมืองในอนาคตเหรอ ทำไมพศไปไกลจัง <laughs> สองพันห้า ฝรั่งอ้าปากหวอเลย โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ สองพันห้าร้อย โอ้ยหนอ อยู่สัก เจ็ดนาที อีกเจ็ดนาทีค่ะ อีกเจ็ดนาที <laughs> เอาให้มันเต็มครึ่ง เอาให้มันเต็มครึ่งไง แบตก็จะหมดก็ให้แบตหมดเลย โทรศัพท์เครื่องนี้มันเหมือนมันจะอาการหนักแล้วล่ะ บอกฝรั่งไปเราเกิดก่อน นั่นแหละเขาบอกว่า โอ้ บ้านเธอน่ะเป็นประเทศในอนาคตแล้ว ฉันจะไปประเทศอนาคต <laughs> เขา เขาล้อกันเล่นเนาะ ซัมเมอร์ปีนี้ไปไหนกัน ไปประเทศอนาคตกันเขาว่าอย่างเงี้ย <laughs> ประเทศอนาคต ไอเราก็งงประเทศอะไรวะ ประเทศอนาคต อ๋อ ประเทศไทยนี่เอง พศสองพันห้าร้อย <laughs> ก็ยังนึกขำอยู่นะ เออ เขาคิดได้ไงอ่ะ ประเทศอนาคต เอามาอีกแล้ว สิบแปดล้านดวงใจ พี่นาพาเพื่อนกลับเหรอ อย่าเพิ่งพากลับเด้อ กลับคนเดียวนะ ไม่ต้องพาเพื่อนกลับ อยู่เป็นเพื่อนค่อยก่อน อีกหกชั่วโมง เฮ้ย อีกหกนาที <laughs> อย่าเพิ่งไป เอ้า ทักก็ไม่ได้ไปเฉยเลย อีกหกนาทีเอง อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวลงแล้ว นี่เป็นเพื่อนหน่อยเนี่ย ชมบรรยากาศท้องฟ้าโปร่งใส หน้าร้อนงานเยอะ ขอเก็บเงินก่อน ไม่ได้งกนะ พี่นาเชื่อไหม หน้าร้อนเป็นหน้าที่งานเยอะนะ แต่ขี้เกียจสุดๆ เข้าใจไหม <chuckles> อยากประมาณว่า อ่า นอนอาบแดดอยู่หลังบ้านอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่อยากทำงาน ค่อยขี้เกียจ ขี้เกียจที่สุดเลย summer เนี่ย ยิ่งวันไหนแดด แดดจ้าๆเนาะ โอ้ย คิดถึงหลังบ้านเลย <laughs> คิดถึงบรรยากาศหลังบ้านเลยนะ ไม่ได้คิดถึงงานบ้านนะ <laughs> Summer เป็นอะไรที่งานเยอะมากๆเลยอะ เนี่ยต้นไม้เริ่มเขียวอีกแล้ว หญ้าก็เริ่มจะเขียวแล้วเนี่ย ตัดแล้วตัดอีกเนี่ย งานเยอะงานเยอะ หน้าตรงหน้าต่างดูดินี่เป็นคราบอยู่เนี่ย เป็นคราบเต็มไปหมดเลย <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลย โอ้ย งานเยอะงานเยอะ เริ่มทำงานก็เริ่มดูเวลาเลิกงานเลย <laughs> ดูเวลาตั้งแต่ยังไม่ไปพี่นา ดูแล้วดูอีก ยังไม่เปลี่ยนชุดทำงานเลย อะไรวะเพิ่งเจ็ดโมง <laughs> โอ้ย ค่อยละอยากหัว ไปนอนไปนอนพี่นาไปนอนเลย คุยกับค่อยนี่ยาวเลยนะจะบอกให้ สิบเก้าล้านดวงใจ มาอีกแล้ว มาคุยเป็นเพื่อนหน่อยพี่นาจะไปนอน มีใครอยู่บ้าง สิบเก้าดวงใจมีใครอยู่บ้าง ออกมาเลยออกมาเลย ออกมารับรางวัลเร็วๆพี่นาจะแจก <laughs> พี่นาจะแจกทิป ออกมา สิบเก้าท่าน ออกมารายงานตัวเลยใครอยู่ไหนบ้าง เดี๋ยวพี่นาแจก ทิป เนี่ย ได้ทิปเยอะใช่ไหม ได้ยินข่าวอยู่นะ ขยันนะ ขยันขี้เกียจ <laughs> โอ้ยมีคนออกมาจริงๆด้วย ชื่ออะไรอ่ะ มี มีใช่ไหม หรือว่าเอ็ม โอ้ยอ่านไม่ออกชื่ออะไรอ่ะ สวัสดีครับ <laughs> คุณเอ็ม <laughs> เรียกคุณเอ็มเลยแล้วกัน คุณเอ็มอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไทยหรืออยู่เทศ อยู่ประเทศอะไร สวัสดีค่ะ แฟนคลับน้องหมูน้องเหมียวไหมเนี่ย มีลูกเหมียวมาเนี่ย แฟนคลับเต้าส้มหรือเปล่า เต้าส้มหลับ <laughs> เต้าส้มไม่ยอมออกข้างนอกเลย กลัวดำ <laughs> วันไหนแดด แดดแบบแดดออกดีๆนะแทนที่แมวจะชอบเนาะ ไม่ยอมออกนอกบ้านเลยอ่ะ กลัวดำ <laughs> <laughs> คุณเอ็มอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไทยไหมหรือว่าอยู่ต่างประเทศ สวัสดีค่ะ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มก็ตีสามเนาะ บ้านเราก็ตีสาม จะสี่ทุ่มแล้วอะ ตีสองไหม ตีสอง คุณมึน <laughs> ชื่ออะไรนะ ชื่อมึนเหรอ สวัสดีค่ะมึนนะโปเรียน <laughs> ใช่ไหมเนี่ย พี่นาอ่านไปทั่วหลาย มึนครับเหรออ่านว่ามึนจริงๆอ่ะ ประเทศ <laughs> อยู่ประเทศอนาคต ไทยแลนด์ใช่ไหม <laughs> โอ้ยมึน มึนเขียนอย่างนี้เหรอ มี ค่อยอ่านเป็นมีนะเนี่ย มีนะ เอ็ม มี เอ็ม อี เนี่ย มึนเหรอ <laughs> โอ้ยพี่นาทำไมเก่งจังเลยอ่ะ นามสกุลก็อ่านออก เอ็น พี เอ็น นโปเรียน <laughs> ถูกไหม เอ็น พี เอ็น คืออะไร คุณเอ็ม อ่านเรียกคุณเอ็มนี่แหละ เรียกมึนมันยังไงไม่รู้ เดี๋ยวมันจะออกเป็น <coughs> เป็นงองู ถูกไหม เอ็น พี เอ็น น่ะ แปลว่าอะไรอ่ะ นโปเรียนไหม <laughs> คุณมึน พี่นาอ่านว่าคุณมึนนโปเรียน ถูกไหม